สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ตลิ่งชันฮอนด้านะคะวันนี้ทรายนะคะจะพาทุกๆคนนะคะมาดูความแตกต่างนะคะของ Honda City เกรด V นะคะและเกรด SV นะคะว่ามีความแตกต่างหลักๆอะไรกันบ้างนะคะเราไปชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้ากันเลยนะคะสำหรับรถ2เกรดนี้นะคะด้านหน้าจะเหมือนกันนะคะก็คือมีกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะคะมีไฟด้านหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะคะและไม่มีไฟตัดหมอกเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ด้านข้างกันเลยนะคะ ล้อแม็กนะคะจะขนาดเท่ากันนะคะขอบ 15 นิ้วแต่คนละลายกันนะคะ มือจับประตูเกรด SV จะเป็นโครเมียมและเกรด V จะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ด้านหลังกันเลยนะคะสำหรับรถ2เกรดนี้นะคะ ด้านหลังจะคล้ายกันเลยค่ะ แต่จะมีอยู่จุดหนึ่งนะคะที่ต่างกันนะคะ ก็คือสำหรับเกรด SV นะคะจะมีกล้องมองหลังนะคะ ปรับมุมมองได้ 3 ระดับค่ะ ส่วนสำหรับเกรด V นะคะจะไม่มีกล้องมองหลังค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ภายในกันเลยนะคะสำหรับเกรด SV นะคะ จะเป็นหน้าจอเครื่องเสียงสัมผัสขนาด 8 นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay ค่ะ สำหรับเกรด SV จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ สำหรับเกรด SV นะคะ ภายในจะเป็นสีทูโทนค่ะ และมาพร้อมกับเบาะหนัง ปรับสูงต่ำแบบเมนนวลค่ะ เรามาต่อกันที่ภายในของเกรด V กันเลยนะคะสำหรับเกรด V นะคะ หน้าจอเครื่องเสียงจะเป็นแบบเมนนวลค่ะ เกรด V พวงมาลัยเป็นยูริเทนค่ะ เกรด V ภายในเป็นสีดำมาพร้อมกับเบาะผ้าและปรับสูงต่ำแบบเมนนวลค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่ยังตัดสินใจอยู่เลือกระหว่างเกรด SV ราคาอยู่ที่ 665,000 บาท และเกรด V นะคะ ราคาอยู่ที่ 609,000 บาท จะมีส่วนต่างกันอยู่ที่ 56,000 บาทนะคะ ก็เรียนเชิญทุกลูกค้าทุกท่านนะคะ เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ตลิ่งชันฮอนด้าได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้กับ HONDA PR7 GROUP ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะ